สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟัง เรื่องแปลกๆนะ สมัยยายสาวๆเนอะนานมาแล้ว พอดีมันมีข่าวเกิดขึ้นในระนองไง ก็เลยนึกขึ้นได้ถึงเรื่องนี้คือข่าว มีครูเกษียณคนหนึ่งไปตกไปตกบ่อไปตกไปตกเหมืองระนองเหมืองเยอะเหมืองดีบุกสมัยก่อนนะนะก็เป็นเหมืองร้างเป็น รอยเขาขุดเป็นหลุมเป็นบ่อลึกหลายๆเมตรประมาณเนี้ย ทีนี้ครูเกษียณคนนี้แกขับรถอีท่าไหนไม่รู้ไปตกในเหมือง แต่แกตกมาหลายเดือนแล้วเจ็ดแปดเดือนมาแล้ว ก็มีคนไปตกเบ็ดไงแล้วเจอแล้วเจ๊เจอหลังคาท้ายรถอะรถมันหัวทิ่มลงไป ก็เลยไปแจ้งมูลนิธิแล้วเอาศพขึ้นมา ก็มีคนเห็นแกนะว่าแกมาที่สวนปาล์มแก แกเดินไปเดินมาแต่ไม่ได้ทักกันประมาณนี้ก็มีคนเห็น ยายทำให้ยายนึกถึงอะ คุณยายของยายนี่แหละ คุณยาย ยายทวดเป็นพี่น้องกันไม่ใช่ยายทวดสายตรงนะแต่ว่าเป็นญาติญาติกันประมาณเนี้ย แกก็ตายเหมือนกัน แกตายอยู่ในบ้านนะ แกตาย แกตายอยู่ในบริเวณบ้านของแกนั่นแหละ ไม่มีใครเห็นเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ ไม่มีใคร ไม่มีใคร ไอ้ไม่ใช่ไม่มีใครเห็น ก็คือไม่มี ไม่มีใครเห็นแกออกมาจากบ้านไงเขาก็จะเห็นแต่แกรดน้ำต้นไม้อยู่ในบ้านนะเพราะว่าสวนตามบ้านนะเขาจะมี ผลไม้รากไม้ประมาณนี้ แต่บ้านแกมีรั้วรอบขอบชิด เพราะคนมีเงินสักหน่อยประมาณเนี้ย สามีแกตายไปนานละ สามีแกตายไปหลายปี แล้วลูกๆแกก็เรียนจบแล้วก็ไปทำงานที่อื่น ลูกแกมีสองคนเรียนจบไปทำงานที่อื่น แกก็อยู่บ้านคนเดียว อ่ะแล้วทีเนี้ย แกตายในบ้านมาเป็นเดือนกว่าแล้วนะไม่มีใครรู้ แล้วบ้านที่ติดกันนะบ้านที่ติดกันนะ ก็ยังบอกว่ายังเห็นอยู่ตอนที่เจอศพแล้วนะ เอ้ย จะตายได้ไง เป็นบ้าเหรอ ฉันเขาพูดได้นะใช่เนี่ยเห็นแกออกมารดน้ำอยู่เลย อะอย่างเดียวเดินอยู่เลย เอออาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยเดินหลากสายยางอยู่เลยอีตายพลือ แล้วก็มีมีเพื่อนบ้านมึงไปเลยมึงไปเลยแกตายแข้งอยู่ในบ้านเด็กลูกแกมาเด็กเดียวนี่มาเจอแกนอนอยู่กลางบ้านเลยมึงไปเลยอ่ะ แกตายเลยจริงๆ เห็นเด็กว่าอย่างเดินอยู่เลยตายพลือ แล้วก็ร้านกับข้าวพอได้ข่าวว่าเจอคนตายในบ้านนี้คุณยายตายอ่ะ แกก็มาดูเหมือนกันและแกก็ยัง ตายพลือยังไปซื้อลูกเนียงอยู่เลย ลูกเนียงก็คือผลไม้ทางไอ้ผักทางภาคใต้ลูกเนียงไงแต่เป็นลูกเนียงดองลูกเนียงสดแกมีเล็บต้นแกมีเดี๋ยวนี้มีลูกเนียงดอง ก็ยายก็วิ่งมาดูยายก็วิ่งมาดูด้วยเพราะสงกรานต์ช่วงนั้นโรงเรียนมันปิดใช่ไหมแล้วยายตอนนั้นยายเรียนกรุงเทพ ก็ก็วิ่งมาดูเพราะว่ามันไม่ไกลในหมู่บ้านมันไม่ไกลกันสมัยก่อนเขาจะอยู่รวมๆกลุ่มกันนะนอกจากว่าที่ไปทำสวนเป็นกิจลักษณะถึงจะอยู่ห่างๆกันแต่ถ้าในหมู่บ้านก็ยังเป็นกลุ่มหมู่บ้านกันอยู่ ยายก็เลยวิ่งมาดูด้วยสภาพในบ้านนั้นยังจำได้นะ ของยังอยู่ครบ ไม่มีใครรื้อค้นอะไรเลย ไม่มีใครรื้อค้นอะไรเลยนะ ของยังอยู่ครบเลยและที่บ้านนั้นมีแมวอยู่ตัว แมวหลายส้มอ่ะสลิดส้มอ่ะมีแมวอยู่ตัวแปลกแมวไม่เป็นอะไร แมวก็ยังอยู่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรเลย ก็ก็ตำรวจก็ถามว่า ใครเจอใครเห็นอะไรเขาก็บอกว่าเขาเห็นมีแล้วไม่ใช่เห็นคนเดียวร้านค้าก็เห็นบอกเคยไปซื้อของ ภายในเดือนกว่าๆเนี่ยคนข้างบ้านกับบ้านติดกันรั้วติดกันก็เห็น ว่าแกมารดน้ำอยู่นะวันสองวันที่แล้วนี่เอง แล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาก็เห็นยืนยันว่าเห็น ทีนี้ทีนี้หลวงพ่อที่อยู่ที่ที่อยู่วัดใกล้ๆบ้านวัดในหมู่บ้านนะบอกว่าเอออาจจะเป็นวิญญาณก็ได้เขาเป็นห่วงบ้าน แล้วมีใครได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมคนนั้นก็ไม่ได้ยินคนนี้ก็ไม่ได้ยิน ของก็ถามลูกๆกันนะตำรวจก็ถามลูกๆมีของอะไรสูญหายไม่ไม่มีอะไรสูญหาย ไม่มีอะไรสูญหาย ก็มันแปลกนะ อ่ามันแปลกนะคนตายไปแล้วอะ แต่ยังมีคนรอบข้างยังเห็นอยู่อะ ว่ายังเดินไปมารดน้ำต้นไม้นู่นนี่นั่นอะไรมันเนี้ยเออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะแต่ยายยังไม่เห็นแต่วันที่ยายมาดูศพวันที่ลูกเข้ามาก่อนสงกรานต์อ่ะก่อนสงกรานต์อีกสองสามวันอ่ะลูกเข้ามา ในบ้านอ่ะเรียบร้อยหมดเลยไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวแกอยู่หน้าห้องน้ำล้มฟั่มหน้าเอ้ยนอนฟั่มหน้า ศพอ่ะ เสื้อผ้าด้านบนอ่ะ ยังดูดีนะนอกจากด้านล่างอ่ะ ก็ไปยืนแอบดูทางหน้าต่างไง ไปยืนแอบดูทางหน้าต่างก็คนไปมุงดูกันเยอะอะ สุดท้ายเขาสรุปกันว่าแกน่าจะเป็นลมตายประมาณนี้ตกลงลูกที่มาจากจากที่ทำงานมาดูแม่ แม่ตายแล้วจะมาสงกรานต์ตกลงงานสงกรานต์กลายเป็นงานศพประมาณนี้ แล้ววิญญาณก็น่าจะเป็นห่วงเนาะ ยังเฝ้าบ้านอยู่ลูกยังไม่มาไงยังรอคอยลูก คือคงจะไม่อยากให้ใครเข้าบ้านอ่ะยังยังให้คนนั้นเห็นให้คนนี้เห็นนะมีหลายๆคนที่เห็นแล้วเขายืนยันว่าเห็นประมาณนี้เลย วิญญาณห่วงร่าง เขาก็เลยเขาก็เลยโจษจันกันไปทั่วเลยว่าวิญญาณห่วงร่างวิญญาณห่วงร่างประมาณนี้ยังให้ใครให้ใครรู้ให้เออให้ใครรับรู้ว่ายังอยู่ให้เห็นอยู่เพื่อที่จะไม่ให้พวกโจรพวกอะไร มาลักขโมยหรือเปล่าแต่สมัยก่อนโจรไม่มีนะ โจรไม่มีแล้วแปลกในเดือนกว่าๆนั้นก็ไม่มีใครเข้าไปหาแกเลย อ่า เพราะฉะนั้นคนแก่อยู่บ้านระวังตัวดีๆนะ ระวังระวังคือดูแลสุขภาพดีๆความว่าระวังตัวไม่ใช่ระวังโจรผู้ร้ายอย่างหมายความนะอย่างแบบนั้นนะ คือดูแลสุขภาพให้ดีๆโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆถ้ามีอะไรก็หนึ่งหกหกเก้าเลยอ่า อย่าอย่าปล่อยเฉยหนึ่งหกเก้าเข้ามารับถึงบ้านไม่ต้องรอลูกมาไม่ต้องรอลูกมาประมาณนี้เลย ไม่ต้องรอลูกมานะอ่ารีบโทรไปหาหมอเลยเดี๋ยวจะเป็นวิญญาณห่วงร่างเหมือนที่ระนองก็วิญญาณห่วงร่างใครๆก็เห็นหรือแกจะมาบอกว่ารู้ว่าแกอยู่ใน ในในนั้นก็ไม่รู้ใน ในบ่อแร่นั่นก็ไม่รู้ ในเมืองอะ แต่ทีนี้คนเขาก็ไม่ได้สนใจไงคนก็ไม่ได้สนใจ ไอ้ยาย ญาติยายก็เหมือนกัน ญาติยายก็เหมือนกันแกก็คงจะห่วงบ้านห่วงช่อง ก็เลย อภินิหารให้คนโน้นเห็นให้คนนี้เห็นว่าแกอยู่บ้านสบายดีรอลูกอะ พอลูกมาเปิดบ้านก็จ๊ะเอ๋เลยจะมาหาแม่ทำบุญสงกรานต์กันสุดท้ายก็มาเจอแต่ร่าง ที่เสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว แล้วบ้านหลังนั้นเขาก็รื้อไปเขาก็รื้อ แล้วก็ปลูกบ้านหลังใหม่ แล้วก็ยังมียังยังมียังมีพูดกันตลอดนะวิญญาณห่วงร่างวิญญาณห่วงร่างวิญญาณห่วงของวิญญาณห่วงบ้านประมาณเนี้ยแล้วแต่ใครจะพูดกัน เรื่องนี้มีจริงนะ มีจริงๆนะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ อ่าไม่เกิดกับใครก็ ก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้ใช่ไหมแต่พอเกิดกับใครแล้วก็ เชื่อเลยเชื่อเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่รู้ มันมี สิ่งที่มีแต่เราไม่รู้ก็ได้ใช่ไหม